โอ้โห สวัสดีครับทุกคน มาเจอตัวเงินตัวทอง ติดลวดอยู่ตอนนี้ เราก็ต้องช่วยมันออกไปนะครับ เดี๋ยวดูว่าเราจะช่วยมันยังไงนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันอยู่ข้างในนู่น ฮะ ตัวเงินตัวทองนะครับ ตอนนี้มันติด เนี่ยเนี่ยไม่รู้ใครเอาอะไรมามัดไว้เนี่ย มันเป็นสัตว์คุ้มครองนะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห แล้วตัวใหญ่มากเลยนะครับทุกคน ผมดูก่อนว่าจะช่วยมันยังไง เหมือนมีคนมาทำกับดักไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่ามันติดตรงไหน เห็นไหมครับ อยู่ข้างในครับ ตัวเงินตัวทองครับ ตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวผมจะดันดูใกล้ๆนะ แต่ไม่กล้าเข้ากลัว เห็นไหมครับ อยู่ข้างในครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ แต่ไม่รู้ใครมาทำลวดไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ย น่าจะทำเอาไว้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะแกะนะครับ ให้เขาไปนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะไปติดที่อื่นอีกหรือเปล่านะครับ ผมจะแกะออกนะครับ เนี่ย เฮ้ย ทำไงดีอะ ต้องไปแจ้งรปภไหม สรุปคือไม่กล้าจับนะครับ เดี๋ยวไปแจ้งรปภก่อน โอเคครับทุกคน เมื่อกี้ผมไปแจ้ง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ ว่าให้มาช่วยตัวเงินตัวทองนะครับ ที่มีใครไม่รู้ครับ เอากับดักไปวางไว้นะครับ เดี๋ยวขอหยุดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปเอาอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวลุ้นกัน โอเคครับทุกคน
สลิงไงเลยพี่
ผมเรียก เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาครับ ตัดออกไปเลยครับ ไม่รู้ใครมาดักไว้ตรงนี้นะ ตัวเงินตัวทองครับพี่น้อง ตัวใหญ่มากเลย
ครับ
ต้องช่วยเขาออกไปครับ
เยี่ยมรถวะเยี่ยมหัง
ได้ไหม
สลิงเนี่ย
ป้าเอาสลิงเลยบ่ ป้าพี่น้องตัดบ่ขาดเลยนี่ บ่รู้ว่าไผเป็นคนเอามาดักไว้
โอ้โห
โน่นข้างอยู่ข้างในครับ ตัวใหญ่มากเลย ต้องช่วยเขาออกไปครับพี่น้องครับ ธรรมชาติ
หาแล้วลูกพี่
โอเค
เรียบร้อยให้จังไหนปล่อยแล้วบ่
ปล่อยเลยก็ได้ครับ ปล่อยให้ไปเลย
อืม
อยู่กับที่แหละเนาะ ตอนแรกดึงพุบภาพพุบภาพเลย โอ้ ตัวใหญ่อยู่ มันลองอันแย่ๆมึงดูหัน โอ้ระวังมันกัดมือเจ้าเด้อ เอาจักหน่อย โอ้ ตัวใหญ่มากเลยครับ
สิว่าบ่ได้
โอเคครับทุกคนสรุปคือ ตัดสายลวดออกเป็นที่เรียบร้อยครับ คือให้เขาไปตามธรรมชาติ มันมีใครไม่รู้มันดักไว้ตรงนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับที่เข้ารับชมครับ